ความห่วงใยเป็นใบเบิกทางของสามีภรรยาที่ไปสู่ประตูแห่งความสำเร็จ ถ้าเรามีความห่วงใยซึ่งกันและกัน วันนั้นแหละนะครับ จะเป็นวันที่มีแต่รอยยิ้ม ความทุกข์ปลุกความเศร้าในใจ ความสดใสปลุกความสว่างในชีวิต เลือกเอาหนทางของชีวิตว่าจะไปสู่ความทุกข์หรือไปสู่ความสดใสนะครับ เมื่อฝนชำระล้างความโสโครกบนโลกใบนี้ฉันใด ใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมก็สามารถชำระภาวะที่เป็นทุกข์ฉันนั้น อย่าลืมชำระใจที่เป็นทุกข์ด้วยธรรมะนะครับ เคยจับมือกันตอนที่คบกันครั้งแรก ตอนนี้ก็หันมาจับมือกันเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าทิ้งกันไปอะไรๆหลายๆอย่างคงจะแย่กว่านี้นะครับ รอยยิ้มที่ห่างไประหว่างสามีภรรยา อาจารย์อยากให้กลับมาเร็วๆนะครับ นอกจากจะกลับมาเร็วแล้ว อยากให้เกิดขึ้นจริงระหว่างใจของกันและกันด้วย จะได้มีความสุขอย่างแท้จริงในทุกๆวัน มัวแต่โทษกันว่าคนนู้นผิดคนนั้นผิดในครอบครัว ครอบครัวจะไม่เป็นครอบครัว แล้วก็จะกลายเป็นครอบครัวที่แตกแยกแน่นอน แต่ถ้าบอกว่าฉันก็ผิดเธอก็ผิด เรามาร่วมกันหาทางออกดีกว่า นั่นคือทางออกที่ดีที่สุดและแสงสว่างจะเกิดขึ้น เจอกันก็เป็นเรื่องของกรรมนำพา จะมีความสุขต่อกันนั้นก็เป็นเรื่องของวาสนาจะนำมาให้ ถ้าเป็นคนดีมีใจเคารพต่อกันและกัน ก็ย่อมมีความสุขร่วมกันแน่นอนนะครับ ทำไมต้องแยกทาง เพราะร่วมทางกันไม่ได้นั่นเอง ศีลเมื่อไม่เสมอกัน แม้นจะฝ่าฟันอะไรร่วมกันมานาน แต่สุดท้ายก็ต้องแยกจากกัน ทำใจยอมรับนะครับ ชาติก่อนเคยเกิดเป็นลูก ชาตินี้เคยเกิดเป็นแม่ ชาติโน้นเคยเกิดเป็นพ่อ วนเวียนสับเปลี่ยนกันไปเช่นนี้แหละชีวิตมนุษย์ ชาติชั่วเป็นคำที่ดูแรง แต่เป็นเรื่องจริง ถ้าชาตินี้ทำดีไม่ได้ ก็ใช้คำว่าชาติชั่ว เพราะแสวงหาแต่ความชั่วนั่นเอง ชีวิตจึงไม่เป็นสุข ทำบุญเพื่อชาติหน้ามีอยู่จริง แต่ตอนนี้เป็นเรื่องจริงที่ไม่ได้อิงนิยาย จะสุขหรือจะทุกข์ ตอนนี้คือจุดหมาย จำไว้นะครับ ขาดเขาไม่ได้ รักเขามาก เพราะมีใจให้เขาตั้งแต่แรกพบ แรกพบได้สบตา แต่ต้องห่วงหาเขา เพราะใจไม่เป็นสุข ขาดเขาก็เหมือนขาดใจ ขาดเขาไปก็เหมือนร่างไร้วิญญาณ สิ่งนี้เป็นวิบากกรรมที่เราทำไว้กับเขาในชาติที่แล้ว เจ็บเจียนตาย เมื่อรักไม่ประกอบไปด้วยสติ รักนั้นจะกลายเป็นหลง และเมื่อมีความหลงมากๆในใจ ก็จะกลายเป็น อกุศล เมื่ออกุศลเกิดขึ้น มองไปที่ไหนก็มืดแปดด้านนะครับ ความไม่ดีมีอยู่บนโลกนะครับ ความดีก็มีมากไม่แพ้กัน ถ้าเลือกอยู่ฝ่ายดีแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไร ใจของเราก็จะเปรมปรี มีแต่ความสุขตลอดกาล จำไว้นะครับ แฟนแย่จังเลย มีแต่เรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจ สิ่งที่แย่มากกว่านั้นก็คือ เราตัดสินแฟน ถ้าตอนไหนที่เราตัดสิน ตอนนั้นเราแย่ยิ่งกว่าเขานะครับ